เรื่องใหญ่ของคนไทยทั้งประเทศคุณผู้ชมเรื่องใหญ่ของคนไทยนั่นคือเรื่องหวยค่ะกว่าเราจะซื้อหวยได้เนี่ยนะคะคือราคาใบละแปดสิบบาทนี่มันยากเย็นเหลือเกินล่าสุดค่ะผู้ค้าสลากเสรีเป็นรายย่อยนะหรือว่าผู้พิการต่างมาร้องที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะว่าอยากจะให้มีการยกเลิกหรือว่าปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์ในการซื้อขายเพราะว่ามันยุ่งยากเหลือเกินมาดูเรื่องนี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะยังเป็นประเด็นนะคะไม่รู้ประท้วงกันไปกี่รอบแล้วกลุ่มชมรมผู้ค้าสลากเสรีรายย่อยปีห้าแปดและเครือข่ายผู้ค้าสลากเสรีจากทั่วประเทศกว่า หนึ่งพัน คนค่ะเดินทางมารวมตัวกันที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่นนทบุรีทวงถามความคืบหน้าจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเพราะว่าถามมาหลายรอบแล้วค่ะคือทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาระบุให้ผู้ค้าสลากเสรีต้องยืนยันการขายสลากในราคา แปดสิบบาทผ่านแอปพลิเคชันตั้งแต่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะทำให้กลุ่มผู้ค้าสลากเสรีทั่วประเทศกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนเนี่ยเขาเดือดร้อนเดือดร้อนยังไงประการแรกนะคะอย่างนายสำอางซ่อนกลิ่นเนี่ยเป็นประธานชมรมผู้ค้าสลากเสรีแห่งประเทศไทยบอกว่าการรวมตัวครั้งนี้เป้าหมายหลักเนี่ยนะคะที่กลุ่มผู้ค้าเสรีเนี่ยอยากจะให้ยกเลิกระบบออนไลน์ไปก่อนเลยค่ะจนกว่าจะมีการบังคับใช้แบบเสมอภาคกับผู้ค้าทั่วไปแสดงว่าตอนนี้มันยังเหลื่อมล้ำอยู่นะคะแล้วก็ให้ทางผู้มีอำนาจเนี่ยจัดการแก้ไขปัญหาระบบผู้ค้าออนไลน์ในปัจจุบันค่ะเพราะว่ามันทำให้กลุ่มคนพิการเอ่ยคนขายรายย่อยเอ่ยตกงานเข้าไม่ถึงการขายนั่นเองและกลุ่มผู้ค้าสลากเนี่ยเขายืนยันว่าถ้าวันนี้ไม่ได้คำตอบนะคะจะยังปักหลักแล้วก็จะเดินทางไปที่สำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อยื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรีแล้วจะฟ้องศาลปกครองเลยนะคะเพื่อให้คุ้มครองชั่วคราวกันต่อไปค่ะ
สิ่งที่กองสลากยื่นมาก็คือการสแกนการขายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายเนี่ย จากการที่เราได้ไปทดลองทำกันแล้วหนึ่งหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย ปรากฏว่าเป็นปัญหาอย่างมากมันเป็นปัญหาอย่างหนักแล้วสมาชิกก็ไม่มีความสบายใจวันนี้จึงเชิญชวนกันมานัดกันมาคือว่ามาขอฟัง คำชี้แจงจากบอร์ดกองสลากจากการที่เรายื่นไปครั้งนั้นและเราก็อยากจะ ให้เป็นไปในทางที่เรียกว่า ให้มีความเสมอภาคในประเทศไทยเสียก่อนถ้าไม่มีความเสมอภาคเนี่ยเราก็จะยังไม่ยังไม่ยอมรับมติใดๆทั้งสิ้นครับ เราจะไปร้องศาลปกครองให้คุ้มครองคำสั่งชั่วคราวครับแล้วก็สิ่งที่สองที่เราจะไปเราจะขอพบนายกรัฐมนตรีคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะมันเป็นนโยบายของท่านนายกมันต้อง ประกาศใช้อย่างเสมอภาคทั่วประเทศมิได้มาใช้กับพวกเรากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งครับ
มาประการที่สองค่ะเรื่องวิธีการค่ะคุณผู้ชมคะขณะที่กลุ่มชมรมผู้ค้าสลากเสรีรายย่อยจากทั่วประเทศและก็เครือข่ายผู้ค้าสลากไทยเนี่ยเขารวมตัวกันเนี่ยค่ะเขาไม่เห็นด้วยกับการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำการยืนยันว่าเป็นผู้จำหน่ายสลากจริงในราคา แปดสิบบาท ซึ่งผู้ค้าสลากเสรีมองว่ามันยุ่งยากมันไม่เป็นธรรมและกลุ่มตัวเองก็ไม่ใช่ต้นเหตุของสลากแพงสักหน่อยทำไมต้องมาแก้ไขที่ตัวฉันด้วย
ก็ใช้ไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าข้อจำกัดเช่นเรามองไม่เห็นเนี่ย เราไม่เห็นหน้าจออยู่ตรงไหนแล้วก็ เราไปสแกนก็ไม่ถูกไม่ถูกจุดด้วยแล้วก็คนพิการส่วนใหญ่เดินขายอุปสรรคใหญ่ด้วย
ทางสายตาเราก็เรามองไม่เห็นด้วยใช่ไหม
ใช่มองไม่เห็นนะแล้ว
อืม
ลอตเตอรี่ไอ้อยู่ตรงไหนที่สแกนอยู่ไหนยังไม่รู้เลย ก็อยากบอกว่าตอนนี้ ผลกระทบไม่ใช่ว่าคนพิการเนี่ยทุกคน ส่วนใหญ่คนที่ค้าค้าสลากเนี่ยมีต้นทุนทำอยู่แล้วมีลอตเตอรี่อย่างห้าเล่มเนี่ย ไปซื้อโทรศัพท์ซื้ออะไรมาอีก แล้วก็ไม่มีเงินซื้ออ่ะ นะแล้วก็ เราเองก็ ฝากว่าให้เราใช้ตามปกติปล่อยไปตามกลไกของตลาดนะครับ น่าจะ ตอนนี้ไม่ใช่แก้ปัญหาสร้างปัญหากับประชาชนที่ค้าค้าสลากมากกว่า
คือมันก็น่าคิดนะคะคือแบบคนตาบอดจะสแกนยังไงแล้วให้คนอื่นสแกนเอ๊ะเขาจะกลายเป็นคนไม่หวังดีกดข้อมูลอะไรไปหรือเปล่าอย่างนี้นะคะทีนี้เรื่องของเรื่องค่ะคือเนื่องจากทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาให้ผู้ค้าสลากเสรีต้องยืนยันการขายสลากในราคา แปดสิบบาทโดยวิธีปฏิบัติสองข้อค่ะคือหนึ่งให้ผู้ซื้อสลากต้องแจ้งยืนยันนะว่าคนที่คุณไปซื้อเนี่ยนะคือคนขายเนี่ย คุณ จะต้อง